อืแล้วปราสาทมันมีอะไรมั่งอะคะลูก
มีตุ๊กตา มีติงน้ำมัน
อืม อืม
มีของเล่น
อืมมีของเล่น
มีที่ปั่น
มีที่ปั่นโอเค
มีที่ปั่นด้วยค่ะ
อืมแล้วอยู่ในปราสาทเราต้องทำอะไรกันนะคะลูก
มันไป
หันมาพูดกับแม่ดีๆสิคะลูก ไหนเป่าเพลงให้แม่ฟังสิคะ อู้ โอ้ยไม่ใช่เป่าทางนั้นหรอก <laughs> ว่าไม่ได้เป่าทางนั้น ว่าไม่ได้เป่าทางนั้นหรอกนะ ว่าไม่ได้เป่าทางนั้นหรอกนะ เออ เออ
อีนะไม่ใส่มาจะสาดแล้วอ่ะ
เออค่ะลูก
อีนะมา